อ่ะห้าสี่สามสองหนึ่ง
สาม
สวัสดี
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 สวัสดีค่
คร
ครับ
ะ
ับ
พบกับ
จอยซัน
Weekly
ยังจะกล้าพูดว่า weekly อีกเหรอครับ
ฮะ
ยังจะกล้าพูดอีกว่า weekly เนี่ย
มันเป็นคอนเซปต์ครับ
อ๋อคอนเซปต์ว่า
อ๋อ
คือชื่อรายการต้อง Weekly
แล้วเทปออกมาจริงๆ
ยังไงก็ได้
ขอให้รายการชื่อนี้ไปก่อน
เออมันเป็นชื่อรายการ
เออ
มันไม่ใช่ประมาณว่าไม่ได้เป็นเรื่องของระยะเวลา
อ๋อ
เราเมื่อต้นปีใครใครบอกเขาไว้ว่าเนี่ยเราจะมาตลอดทุก
อ่า ทุก
ทุกวัน
วีคแล้ว
พฤหัส
ทุกวันพฤหัส
อ่าแต่ไม่ได้บอกว่าทุกอาทิตย์
ตรงเวลา
ไม่ได้บอกทุกอาทิตย์ทุกวันพฤหัส
แต่พฤหัสไหนค่อยว่ากัน
อ่าแต่นี่ครั้งนี้ถือว่าพิเศษ
ใช่ครับ
เพราะ
ครับ เพราะว่าไม่ได้มารวมกันเยอะขนาดนี้นานมากเลยนะหก
นาน
ใช่
เดือน
มาก
ใช่
หกเดือนนั่นนะมั้งถึงปะน่าอาจจะถึงก็ได้นะก็ถือเป็นโอกาสพิเศษเพราะว่าเดี๋ยวอีกจากนี้หกเดือนก็คงจะ
นานมาก นานไปเปล่า
<laughs> เป็นหกเดือนครั้งใช่ไหม
นะครับ
เออ
ไหนๆก็เป็นโอกาสพิเศษแล้วงั้นก็แค่นี้เลยละกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไอ้บ้าก็ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ฮะ
อยู่ที่
ตอนนี้อยู่ที่ทิงแทง
ติ๊งแทง
ติงแทงนะก็คือเป็น
ถังอ่าง
ต่างความคิด
อ๋อคือพี่พัดมาลงอ่าง
เป็นที่ที่มีให้มานั่ง
ครับ
ชิวๆกันอะไร
ชิ
อ่า
อย่าง
วๆมี
อ่านหนังส่งอ่าน
นี้
ไวไฟ มีอะไรอย่างนี้
หนังสือ
ใช่ที่นี่จริงๆดีนะแบบว่าก็มีที่จอดรถให้มี
ครับ
Wi-Fi มีปลั๊กทุกโต๊ะ
ที่สำคัญคนไม่เยอะด้วยแฮ่
น่ารักด้วย
คุณภาพทั้งนั้นนะฮะ
เฮ้ย
สุดท้ายเดี๋ยวไม่มีแต่ผู้ชายมาเลยผู้หญิงเลิกมา
เอ๊ะนี่มันดรอยแซบหรือมันอะไรวะ
แล้วก็
เดี๋ยวนะแล้วไปซับอะไรกับผู้หญิง
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามารวมตัวกันเยอะขนาดนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับสุดยอดแฟน
อ่ะฮะ
มันแท้
พันธุ์แท้นะฮะ นะครับไปสร้างชื่อเสียงชื่อเสียงเรียกว่าสุดยอดแฟนพันธุ์แท้
เสียง
smartphone นะฮะ
อ่า
ใช่
ทำให้ผู้หญิงหลั่งน้ำตากลางรายการได้เรียบร้อย
นั่นน่ะสิผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอะครับผม
ครับ
สำหรับช่วงแรกของเรานะครับโอ้ยซอบ
จบ
ตกลงเป็นใครครับ
อ่ะข่าวแรกของเรานะคะเป็นเรื่องของงาน Google I O ค่ะ ซึ่งงานนี้เนี่ยก็จะจัดขึ้นช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นะคะพฤษภาคม
สามวันสามวัน
ต้อง แล้วงานนี้มันจะมีอะไร
จัดขึ้นที่
ที่
โยนเก่งมากอะ
โยนอะโยนชัดๆเลย
skill สูงมากอะนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่เป็น
บอก บอกให้จดบอกให้จด
เดี๋ยวนี้ไม่เป็นพิธีกรซีทีเยอะนะช่องเจ็ดช่องอะไรไปแล้วนะ
เออ
โอ้พัฒนา skill สูงขึ้นมาก
อะไรที่ไม่รู้นี่กูโยนเละเลยเละเลย
โยนเลยเร็วมาก อะไร
เขาเรียกว่าตีเนียน
ไม่เตรียมด้วยเตรียมเธอไม่มีไม่มีไม่มี
คุณคุณว่าอยู่อะไรนะแมสซาชูเซตส์ปะ แต่
ไม่ใช่
ที่หนึ่งที่อเมริกา
ที่อเมริกา
ซานฟรานก็
ซานฟ
อ
ที่ก็ที่แคมป์
ราน
่า
เออ
Google เขาไม่ใช่
อ่
อ่
หรอ
ใช่
า
าเรื่องแรกเลยเป็นเรื่องของ
ใช่
Android ตัวใหม่
แน่นอนครับ
ห้าจุดศูนย์ใช่ไหม
ล่าสุด
เพจ
อ้าวแล้วอะไรอ่ะ
อันนี้ก็เป็น สี่จุดสาม Jelly Bean
ตกลงไม่ใช่ขี้ลามปามเหรอ
ไม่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 
คีลามพาย
อ๋อ ว้ายแย่
อย่าพูดสำเนียงไทยมากเกินไปมันจะ
โอ้โห
มันจะฟังดูไม่ดีนะ
ที่
อ๋อ
แลมถ่าย
ครับ
ขี้ลามปามอยู่นะฮะ
ยายา ก็สรุปก็คือเป็น Jelly Bean สี่จุดสาม นะคะ ส่วนฟีเจอร์ใหม่ๆ ของตัวนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรหลุดออกมาเลย
อื
อ่
เพราะฉะนั้น
หรือจริงๆอีกในหนึ่งก็คือไม่มี
า คือจริงๆเท่าที่มีข่าวคือ Google พัฒนา Key Lime Pie แล้วส่วนตัวผมคิดว่าเป็นเรื่องของการปรับ ยู ไอ เป็นแนวเดียวกับพวก Google Now อะไรอย่างเงี้ย
เราต้องฟังแฟนพันธุ์แท้
ครับ
ครับ
ไม่ครับแล้วไงต่อครับ
แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แต่คราวนี้คือ
เอากระดานไหมฮะ
ไอ้ข่าวนี้ไม่ถึงไหนสักที
แล้วไงนะแล้วไงนะเออ
อ่าก็เลยมองว่าได้เป็นการปรับ ยู ไอ
ค่ะ
คราวนี้คือประมาณว่าเฮ้ยแต่ละค่ายไม่ทำตามไม่ทันว่ะ สิบจุดสอง
อืม
ออกมาจะครึ่งปีแล้วยังไม่อัพกันเลย
อ๋อใช่
งั้น สี่จุดหนึ่ง อยู่
อ่า
เพื่อเพื่อ delay แล้วก่อนแล้วกันยืดเวลาไปอ่อน
อืม อ่า
แล้วก็บอกว่าโอเคอัปเกรดนิดหน่อยแล้วกันเอาเป็น สี่จุดสาม
คือ
อืม
ในงานจะได้มีอะไรพูดเกี่ยวกับ Android บ้าง
อ๋อคือจริงๆคือ Google เริ่มตันแล้วไง
อืม
อ่
อ่
กูก็เริ่มตัด
า
า
แสดงเขาก็จะจะแจกมือถือสามพันเครื่องวะ
แจกร้านด้วยอ่า
อ่า
คนละตันแล้วมีคนถามเยอะเหมือนกันว่ารางวัลที่ได้จากรายการเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างครับ
เฮ้ยข่าวข่าว Google Now อยู่
เอาเอาเหรอ
อ่ะนอกจากจะมีเอ่อตัว Jelly Bean สี่จุดสาม แล้ว นอกจากนี้นะคะ
อืม
ก็ยังมีอีกหลายอย่างที่เราคาดว่าน่าจะเห็นจากในงาน
Google Bubble มีข่าวหลุดมาว่า service ที่เกี่ยวกับเรื่องของการส่งรับส่งข้อความ
อ่า แล้วก็มีแบบเหมือนเป็นตัว อีโมออกมา
ใช่แล้ว Google Bubble นะครับอีกตัวหนึ่งที่มีการถอด เอ พี เค มาดูเหมือนกันก็คือเรื่องของ Google Game พวกเกม Service อะไรเงี้ยก็จะมีระบบคล้ายๆพวก
อืม
Xbox Live หรือว่าพวก
ค่ะ
Game Center ของ iOS
อืม
สังเกตดูมันคล้ายกับอะไรให้ให้เดา
ว่า
Apple Store
no คล้ายกับ ไลน์
เออ
นะครับเพราะว่าจะบอกว่าเทรนด์ตั้งแต่ปีเราถึงปีนี้เป็นเทรนด์ของการทำโซเชียลแพลตฟอร์มก็คือทั้งแชทและทั้งการทำ
อืม
game center บนมือถือ
อ่าเออใช่มี
แต่
Bubble เออแล้วก็มีเกมไอ
อืม
เกม
ใช่
เกม
service
ซึ่งจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยเขาว่า
service
Facebook เนี่ยจะสามารถสู้กับ ไลน์ ได้ไหมเรื่องของตรงนี้แต่ปรากฏว่า
อืม
Google จะมาสู้แทนละ
โอ้
โห
อ่า
เออเออเออ
ซึ่งถ้าเกิดทำได้เนี่ย Android ได้ activate ทุกวันนี้สองร้อยกว่าเครื่องต่อวันเนี่ย
ร้อยกว่าเครื่อง
สองร้อยกว่าเครื่อง
สองร้อยมันน้อยไปป่ะพี่
เท่าไหร่นะ
ล้านหนึ่งจุดห้าล้าน
หนึ่งจุดห้า ล้านต่อเครื่องต่อวันเนี่ย
ห้าล้านเครื่อง
หนึ่งจุดห้าล้านต่อเครื่องต่อวันคืออะไร
มันโตเร็วกว่าแน่นอน
คือ
มันคืออะไรหนึ่งจุดห้าล้านเครื่องต่อวัน
เครื่องต่อวันเออ
เออ
เออ
โตเร็วกว่าไลน์แน่นอน
อืม
เออน่าน่าสนใจน่า
อืม
อ่ะ
น่าจับตา
น่าจับตาอีกแล้ว
ไม่ได้ยินคำนี้มานาน
แต่ว่านอกจากนี้นะคะ ก็ยังมี device ต่างๆของทาง Google ด้วยที่บอกว่าจะเอามาปรับโฉมกัน ไม่ว่าจะเป็น Nexus โฟร์
ตอบเป็นไรฮะ
หืมก็เป็น Nexus โฟร์ เหมือนเดิมเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีการเพิ่ม
แล้วก็เพิ่มแอล ที อี ไงคือมีชิปแหละแต่ไม่มีเสา
ก็คือชิปละหายเสาหายไป
เออชิปอยู่
เออ
เออชิปอยู่แต่แต่
ชิปอยู่ชิปอยู่
ชิปไม่หาย
แต่เสาหาย
เสาหาย
ค่ะ
อ่า
อ่า
อ่ะ นอกจากนี้ก็มีตัว Nexus เซเว่น ด้วย ที่เขามีข่าวลือก่อนหน้านี้ว่าจะปรับจอให้เป็นแบบว่า
อืม
ใช่เป็น เอชดี
เอช ดี คมชัด
ขึ้นมา
เอช ดี หรือ Full เอช
อืม
ดี ฮะ
Full เอชดี
Full เอชดี
Full เอชดีพันแปดสิบพี
Full เอช ดี Full เอชดี
นะแล้ว Google ไอ โอ มีอะไรอีก Google Glasses ป่ะปีที่แล้วก็มี
Glass ธรรมดาไม่ใช่ Glasses
มี
Glass Google Glass
เอา Google Glass
มือถือ
ไม่มีเน็ต
อันหนึ่ง
แล้วก็มาทำ
ไม่มีเน็ต
กระจก
แก้ว
ไม่อืมเหรอ
ไม่ใช่ย่าย่า
อ๋อคือคือ
อย่าอืมเหรอ
อ๋อ
สนใจสนใจมุกหน่อยสนใจหน่อย
เออโอ้ สุดยอดเลย
ย่าย่า ดูดิแฟนพันธุ์แท้อย่างเงี้ยแหละเล่นใครๆก็สนใจไงส่วน Google Glass เนี่ยเอาพูดจริงๆแล้วปีที่แล้วก็มี
ก็มี
ใช่
แล้วก็เงียบหายไปจริงๆไม่ได้เงียบหายไปก็มีการพูดถึง
เพราะว่า
ให้ไปพัฒนากันอยู่
เรื่อยๆ แต่ว่ามันเหมือนกับว่า โลกมันยัง
ไม่
ไม่
ยังไม่
พร้อม
อ่
พร้อม
พร้อม
อ่ะยังไม่พ
า
อ่า
ร้อมยังไม่พร้อม
เทคโนโลยีด้วยแล้วก็การผลิตด้วยหลายๆอย่าง
หลายๆอย่าง
แต่ปีนี้
ทั้งเรื่องของเอส ดี เค ยู ไอ ทุกสิ่งอย่างที่ให้มันทำงานได้แบบหลายคนยอมรับกันเนี่ย
ค่ะ
ใช่จริงๆต้องบอกว่าเทรนด์มันอันนี้ต้องบอกว่า
อืม
Google Glass เนี่ยมันเป็นเรียกว่าเป็นเทรนด์อย่างหนึ่งแล้วกันเทรนด์ของ wearable device ที่จากก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นมือถือก็คือเป็นพวก
อ่า
handheld device
อืม
แต่เนี้ยเขาบอกว่ามันกำลังจะเป็นเทรนด์ใหม่ก็คือว่าจะเป็นอุปกรณ์สวมใส่แทนและแทนที่คุณจะต้องมาถือถือที่มืออย่างเดียว
ก็สวมใส่
hand free
สวมใส่
สวมใส่
อุปกรณ์สวมใส่ Google Glass
ก็มี Google Glass มา
พอแล้ว Google Glass เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะขายภายในปีหน้า
ปีหน้าปีหน้า
ตอนนี้ก็มีแจกพวก
ขาย consumer
Explore Edition ไปนะครับ
อ่า
เออดูดีดูดี
ให้พวกนักผจญพงผจญภัยไปลองเล่นกัน
ครับแล้วก็ขายกันเต็มที่แล้วก็โดนด่ากัน
อ่า
โดนด่ากันกระจายนะ
กระจายนะฮะ
พัก
ครับ
สุดท้ายถอนหมดเลยนี่
ขาย ขายไม่ได้ใช่
เขาห้ามขายครับ
ใช่ห้าม
ห้ามขาย
Google Ban
ขายห้ามขายนะ
นะคะ
แล้วมีอะไรอีกไหมในที่หลุดออกมาใน Google ไอ โอ ครั้งนี้
เมื่อกี้พี่กิมบอกว่ามันจะมีพวก wearable device ถูกไหมนอกจากที่จะมี
ใช่
Google Glass นะคะ ก็ยังมีข่าวหลุดออกมาด้วย เพราะว่า Google บอกว่าจะทำเป็น wearable เหมือนกัน
คือ
Smart Watch
อ๋อ
อ่า แต่ว่าที่หลุดมาเนี่ยเป็นเป็นเหมือนคอนเซปต์วิดีโอ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะชื่อว่า Nexus อาจจะเป็น Nexus Watch หรืออะไรประมาณเนี้ย
อืม
ซึ่งมันก็จะทำงานเชื่อมต่อกับมือถือของ Android นะคะ ต่อไปนี้เนี่ยเราก็จะสามารถแบบดูสายคนโทรเข้าโทรออกแล้วก็ทุกอย่างได้ ก็คล้ายๆกับ Smart Watch ในปัจจุบันนี้ แต่เพียงแต่ว่าพวก ยู ไอ พวกความสามารถเนี่ยจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง
อ่ะนะครับก็นั่นก็คือทั้งหมดของ Google ไอ โอ ก็ยังไงเนี่ยจะมีอะไรเปิดตัวบ้าง จะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆออกมาให้เราได้ชมกันเนี่ยยังไงก็เดี๋ยวรอวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นี้ละกัน ก็เดี๋ยวมาตามดูกับพวกเรา
ใช่ตอนนี้ก็เป็นการคาดการณ์อยู่
ถูก
ใช่ค่ะ
ต้องรอดูอีกทีนึง
เดากันอย่างเดียว ไม่มีใครรู้หรอกว่าเป็นยังไง
อืม ถูกต้องนะคะอ่ะมาข่าวต่อไปของเราบ้างค่ะ เป็นเรื่องของนวัตกรรมจอจากทาง แอล จี
จริงๆมาตั้งแต่ปีที่แล้วละปีที่แล้วมันมีซัมซุงยวม
ยวบ
ยวม
ยวม
เย่
ยวม
ยวมถ้าจำได้ก็คือจอที่มันเป็น flexible หรือดัดได้
ปิดได
อ๋อที่มัน้บิดได้
อ่า
ที่มันอ่อน
คือเป็นจอแบบโค้งงอใช่ไหมครับ
โดของงอของงอได้แล้วก็เงียบหายไป
เทคโนโลยีของหลายอย่างให้พร้อมกับจอแบบพับได้
อ่า
อืม
อืม
เรื่องของแบตเตอรี่เอ่ยเรื่องของชิปของสัญญาณทุกสิ่งอย่างเอ่ยเนี่ยมันจะพร้อมหรือยังไม่พร้อมหรือเปล่า
อ่า
ใช่
ค่ะ
ซัมซุงก็เลยว่าคงต้องรออีกสักพักหนึ่งแต่ว่า ตอนนี้ แอลจี
คู่แข่ง
ครับ แอล จี ก็ออกมา ประกาศปึ้งโดย Vice President
Off Mobile
เมีย
แปลว่า
เมียประธานาธิบดี
Wife President โอ้โห
เออเมียประธานาธิบดียังไง
เป็นมุก
แล้วตบมุกกันไหม
รองประธานฝ่าย
มือถือ
อุปกรณ์สื่อสาร
อ๋
เออ
อะไรเงี้ย
อ
สื่อสารรองประธานฝ่ายเทคโนโลยีไม่ใช่เมียประธานาธิบดีอะไรของคุณน่ะ
อ๋อ อ๋อโอ้ยเราก็ก่อนอังกฤษแต่เขาพูดว่าอะไรนะ
ว่าอะไรนะ อะไรวะ
คือเขาพูดบอกว่าเอ่อ
เขาแต่เล่น
แอล จี เนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยมือถือ
อ่า
อ่า
ที่เอ่อเป็นมีหน้าจอที่สามารถพับได้
เป็น flexible
อ่า flexible โอ
ใน
แอล อี ดี
ใช่อยู่ใน
อ่า
quarter ที่สี่ของปีนี้
อืม
ซึ่งต้องบอกทำอย่างนี้เนี่ยจริงๆถือว่าเป็นการตบหน้าทางฝั่งซัมซุงพอสมควรเพราะถือว่า
ครับ
ตบหน้าฝั่งนู้นสิ
อ๋อเออ
เออถูก
เพราะว่า Samsung เนี่ยเรียกว่าออกมาโปรโมทเกี่ยวกับเรื่องไอตัวยวมกับไอตัว Flexible โอ
ก่อนเลย นะ
แอล อี ดี เนี่ยก่อนใครนานมาก
อืม
ใช่โชว์มาปีแล้วปีแล้วโชว์โชว์โชว์
แต่พอโชว์เสร็จปั๊บ อืมแล้วสุดท้ายกลายเป็นว่า
จบอยู่แค่นั้น
แอล จี ออกมาก่อนเนี่ยจะเป็นอะไรที่
เงือบเหมือนกันนะครับหงายเงือบนะงานนี้
เงิบแบบเงิบเงิบ
เหมือนได้ซีวันอะเปิดตัวมา Full เอช ดี
สุดยอดมันเป็น Ultra Pixel
Full เอช ดี ปุ๊บ สุดท้ายคนอื่นขายก่อนหมดละ
เงือบ
เอาละค่ะนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดนะคะในช่วงของหมดแล้ว
ฮะ หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
แล้วก็ไหนๆเราก็มาคบกันสี่คนแล้วนะฮะ สิ่งที่หายไปในช่วงของรายการก็อาจจะกลับมาหน่อยนึงคือช่วง
พี่ลาบชื่อ
เงียบ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สามของรายการนะครับ
สอง
ก็กลับมา
แต่ก็หมดสู้ของพี่ลาบ
สื่อ
สื่อสา
สื่อสาร
คือการเก
ร
เนี่ย
โตโย
อะไรนะ
ท่ายากนะ ไปฝึกกันมาตอนไหนเนี่ย
ไม่เป็นอ่ะไม่เป็นเนี่ยเป็นอยู่คนเดียวอ่ะ
ครับก็ขอส่งเป็นตัวแทนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงพิราบสื่อสาร
สื่อสา รทำอะไรนะ
อายจังเลยอะไม่กล้าทำอะ
ได้จังเลยอะ ก็หายไปหายไปมานานแล้วก็ตอนนี้ส่งพิราบไปแล้วพิราบหิ้วอะไรกลับมาบ้างฮะ
บินกลับมานะครับ
โอ้เยอะมาก
จริงๆบอกว่ามันมันมีหัวข้อหัวข้อใหญ่ๆหนึ่งหัวข้อก็คือเรื่องของอัปเดตเฟิร์มแวร์
อ่
ใช่จริงๆ
ของทุก
า
เนี่ยมีแต่คนถาม
ค่ายเลยนะ
ใช่ใช่
มีแต่คนถาม
เริ่มกันด้วยคำถามแรกกันดีกว่า ตอบกันไปไวๆนะคะห้าสิบคำถาม Jelly Bean ของ เอส สอง มายังครับ
เอสสอง
เอ ส สองยังไม่มามาประมาณมิถุนา
อ่าของไทยไม่มาแต่ยุโรปเริ่มเริ่มเริ่มมากันแล้วอ่าเริ่มมา
อ่าเริ่มมาแล้ว
ใช่ใช่ของของไทยยัง
กันแล้ว
test อยู่นะครับผม
โอเคถัดไป
อยากได้เสื้อ
แล้วก็
DroidSans เมื่อไหร่จะทำแจก
โอ้แจกไม่ไหวมั้งขายดีกว่า
เออ แจกแจกคงไม่ไหวแต่ขายเร็วๆนี้
อ่า
เออเดี๋ยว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 แจกได้นะเดี๋ยวครบห้าหมื่นแจกห้าตัว
สมาชิกเว็บพ้นแสนแล้วตอนนี้แจกห้าตัวโอเคคำถามต่อไป
เออ
Android สี่จุดสองจุดสอง มีอะไรเพิ่มมาหรอครับ
เป็น bug fix เล็กน้อยแล้วก็เรื่องของพวกคือถ้าคุณไม่ได้ใช้เป็น Android พี ยู ไอ เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นหรอก
อืม
ใช่มันจะมีก็เป็นจริงๆต้องบอก
อืม พวก notification bar พวก
อ่
ใช่ใช่
อะไรพวกเนี้ย
า
ใช่แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าไอ้ตัวอะไรนะสามร้อยหกสิบอ่ะ
อ่า
อ่าอ่า
ก็จะมาจาก สี่จุดสองจุดสองนี่แหละ
ใช่ใช่
อืม อ่ะ
แล้วเป็น Official ROM อ่ะเป็น Pure Google เท่านั้น
ครับ
Extra โฟ อะไรแบบนี้
อ่า นะคะส่วนนี้ในไตรมาสที่สามจะมีอะไรใหม่ๆบ้างครับ
ส่วนนี้ไตรมาสสามนะครับก็มีข่าวเรื่องของไอ้พวกอะไรโอนามิอะไรนั่นน่ะ
ฮะ
ฮะ ไม่ใช่โอนามิ
โอนามิ
โฮนามิ
โอนามิ
โอนามิอ่า
เออ
อ่า
มือถือกล้องยี่สิบล้านพิกเซล
ใส่แล้ว คือจะรูปร่างรูปทรงดีมาก
ใช่ใช่
นั่นมันโอนามิ
อันนั้นมันไม่ใช่โอนามิ
อะไรเหรอ
อันนั้นมันพระเจ้าจอร์จมันยอดน้ำไม่ใช่เหรอ
เอออ่ะซาร่ากระหน่ำต่อไป
สำหรับคำถามต่อไปนะคะ จอร์จเขาถามมาว่า รีวิว Xperia Z เสร็จยังครับ
อ่าสัปดาห์หน้าครับผม
สัปดาห์หน้าของของ
แอด
พูดพูดสัปดาห์หน้าไงไม่บอกวัน
อ๋อ
บอกว่าสัปดาห์หน้า
เออ สุดยอด
ฉลาดตอบฉลาดตอบ
คำถามคือ X X X จะออกก่อนหรือไอ้นี่จะออกก่อน
ไอ้นี่ออกก่อนไอ้นี่ออกก่อน
เหรอ
ครับเชื่อสุดยอดแฟนพันธุ์แท้
Samsung เอส ทู จะได้กินเจลลี่บีนเมื่อไหร่ครับ
ออกแล้วกดกดกดอัปเดตแล้วได้แล้ว
อ่ะ เอส ทู อัปเดตก่อน เอส สอง เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
โหดร้าย เอช ที ซี One X จะอดได้ สี่จุดสาม จริงไหมครับ หรือว่าข่าวลือ
ลือ
วัน X นี่มันลือตอน ห้าจุดศูนย์ ป่ะ ที่ว่าจะไม่อัพรับกีฬามพามแต่ว่า สี่จุดสาม ยังไม่ชัวร์นะครับ
หัวเว่ย เค สาม บี สอง HiSilicon จี พี ยู ที่ตระกูลเดียวกับ Vivian จี พี ยู หรือเปล่าครับ
เอ่อของเขาเองเลยครับเขาไว้ทำเอง
อยากดูรีวิว Xperia Z ครับ
ก็ตามที่ตอบไปตอนแรก
สนใจ เอส สี่ หรือ Note สอง ครับ มีที่ให้ลงแอปเหลือประมาณเท่าไหร่ครับ ระยะลงแอประยายแอปลง เอส ดี card ได้ไหมครับ
ลง เอส ดี card นี่ไม่ได้ครับโดยหลักการส่วนพื้นที่เหลือประมาณสิบกิก
ไม่ได้ แต่ว่า เอส สี่ เนี่ยอยู่ที่มันไม่ถึงเก้ากิก
แปดแปดเก้ากิกแปดเก้ากิก
อยากทราบว่า แซด แอล เด้งเหมือนกับ Z หรือเปล่าครับ
เด้งน้อยกว่าครับ
Z เด้งมากค่ะ
ใช่ตอนนี้คือ แซด แอล นี่ปัญหาน้อยกว่า Z
อยากให้รีวิว Galaxy เอส โฟร์ วี เอส เอช ที ซี เอ็ม เซเว่น วันนะนะ
อ่าโอเคเดี๋ยวลองดูถ้ามีโอกาสนะครับ
ทำไมปลาหมึกหล่อจัง เกมเซ็ก
ผู้หญิงหรือเปล่าวะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย <laughs> Samsung Galaxy Y ได้อัปเดตเป็น Jelly Bean ป่ะครับ
โอ้
หัวเราะเสียงสูงมากนะ โนเกีย Lumia เก้าสองศูนย์ ดีแค่ไหนถ้าเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ อย่าง iPhone หรือว่า Xperia ครับ
ซื้อ iPhone กับที่เลียแล้วกัน
<laughs> เอช ที ซี One versus Xperia Z versus เอส โฟร์ จะเลือกอะไรกันครับ ขอคำตอบด่วน
เอายกเลยยกเลย
มีอะไรบ้างนะ
One
มี วัน มี Z
เอสโฟร์
มี เอสโฟร์
ผมซื้อวัน
One
วัน
เอส โฟร์ ครับ
นี่สาวก
Android ตั้งปฏิเสธสายอยู่ตรงไหน
ก็เอ่อเข้า dialer แล้วก็กดเมนู
ตั้งปฏิเสธสาย
มันโดนซ่อนครับ ตอนแรกมันมันมันจะไปอยู่ที่หน้า setting แต่ตอนนี้มันโดนจับย้ายมาอยู่ในหน้าในในหน้าเมนูของ dialer แล้ว
ปฏิเสธสายยังไงอ่ะ
ก็คือตั้งตั้งค่าไม่รับสายนั้นๆไปเลยไง
อ๋อ
บล็อกเปอร์ไปเลยว่างั้น
บล็อกสาย
ตั้งตั้ง blacklist อะ
Key Lime Pie เปิดตัวเดือนไหน Nexus โฟร์ จะได้หลังจากเปิดตัวนานไหม เออ
Nexus โฟร์ น่าจะได้หลังเปิดตัวไม่นานหรอกมั้ง
แต่ว่ามันยังไม่เปิดตัวค่ะ
แต่ตอนเปิดตัวนี่คิดว่าคงเป็นปลายปีนี้แหละ
ผมเดาว่าปลายปีเหมือนกัน
ชัวร์
ทำไม G-Next Up เป็น สี่จุดสอง แล้วกระตุกครับ ไม่เหมือนกับถูกออกแบบมาเพื่อเป็น Dual Core หรอ
ลอง factory reset ดูก่อน มันไม่กระตุกนะ ใช้อยู่
แรมหนึ่งกิก Dual Core ตัวไหนน่าถอย
และหนึ่งกิกดูว่าคอกว้างมากเลยอ่ะ
ก็ไปดูเรื่องซอฟต์ซอฟต์แวร์กับแบบสองอย่าง น่าจะแค่นั้นก็พอ
อ่า
ก็เลือกได้ละ
อืมอืม ขึ้นอยู่กับงบอีกอย่างหนึ่งด้วย
อืม
งบเท่าไหร่
อืมอืม
เอาตามเอาตามนั้นอะ
เอส สี่ มีเทคโนโลยีที่ดีกว่า เอช ที ซี One หลายๆด้านหรือเปล่า
ก็เหมือนคนละ
ใช่มันก็คนละคนละค่ายอะครับ
เออคนละแนว
คนละ
ถามว่ามันถ้าเกิดถามว่า เอส สี่ หรือ เอส สาม เยอะไหมก็ดีกว่าพอสมควร
อ่า
วันก็ดีกว่าพวกสายเดิมก็พอสมก็เยอะเหมือนกัน
อ่า Xperia เอส พี จะราคาเท่าไหร่ในไทย
น่าจะหมื่นต้นครับ
Tab เจ็ด Plus ทำไมตั้งแต่อัพ Jelly Bean แบตหมดไวกว่า ไอ ซี เอส จุงเบย
แต่ว่าลำนอกเปล่าครับ
ถ้า ROM นอกไปเปลี่ยนใหม่นะ เพราะจริงๆ ROM นอกจากประสบการณ์ส่วนตัวที่เล่นมาจริงๆแล้วมันเป็น ROM ที่ยังไม่เสร็จจริง นั่นคือเหตุผลว่าทำไม ROM ไทยถึงต้องรอก่อน เพราะคนไทยด่าด่าด่าแรงมาก
ไทยด่าเร็วนะ
<laughs> มีแอปอะไรที่ใช้แล้วได้เหมือน Photosphere ไหมครับ
ไม่มีครับตอนนี้ยังไม่มี
ยังไม่มีไม่มี
มีแค่แบบว่าเป็น
พาโ
แนวนอน
เออ ตัวนี้แปลก
นเออมีแค่พาโน
เออ
จริง เป็นตัวที่ไม่สามารถ port ได้ งง
อืม
เออเออ
เหมือนกัน ไม่มีคนทำมา
ทำไม Android ต้องอัดสเปคมากกว่า สองถึงสาม เท่า เพื่อให้มันลื่นเท่า iPhone
มันไม่ได้ทอง iPhone
มันไม่ลื่น
เออ
ทำไม ไอ คิว หก ไอ คิว หก ผมถ่ายวิดีโอได้แค่ เอช ดี ล่ะครับ
มาขาย mobile สิครับอย่างเงี้ย
Galaxy เอส โฟร์ ใช้เทคโนโลยีอะไรเหรอคะ ถึงใช้ฟังก์ชันใช้นิ้วชี้ที่ไปจิ้มที่จอแล้วมี preview ขึ้นมาให้ดูได้น่ะ
ก็ floating touch เหมือนของ Sony ไง เหมือน Sony Solar ไง
จริงๆจอมันปรับ sensitivity ได้
Xperia Solar
เอ่อการการจับหน้าจอมันคือการปล่อยกระแสไฟฟ้ามามาจับใช่ป่ะไอ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
เนี้ยคือปล่อยกระแสไฟฟ้าให้แรงขึ้นกว่าเดิม
อ๋อขึ้นมา
อ๋อ มันเลยลอยเหนือ
แรงขึ้น
อ๋อ
มันปรับ
หน้าจอได้
กว่าเดิม
sensitivity ของ
แบบเดียวกับโซล่าไง
ใช่เหมือนกับโซล่าเลย
ใช่ก็เชื่อว่าเปิดตัวนี้ยังไงก็ระวังเรื่องแบตกันนิดนึงแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
โอเค
แล้วพวก เอส สาม Note สอง Note หนึ่งเนี่ยจะมีได้อัปเดตฟีเจอร์นี้ไหมคะ
ถ้าทางจะยาก
พอจะได้ข่าวเอช
ได้
ที ซี Butterfly จะได้ สี่จุดสอง กับ Sense ไฟว์ จะอัพเมื่อไหร่
อ่าน่าจะเป็นช่วงอีกสักพักหนึ่งครับ
Samsung เอส สี่ มันไม่ใช่ ซี พี ยู แปดหัวแท้ใช่ไหมครับ มันแค่เอา Quad Core สองตัวมาวางทำงานพร้อมกันใช่ใช่ไหม
เขาเรียกว่าสี่บวกสี่
ต้อง
พูดเราพิมพ์เป็นภาษาไทยใกล้ไหมยังครับ
ตลาดไทยมันยังไม่ใหญ่พอที่คนจะยอมมา develop ให้
Google ซุ่มทำอยู่
เอย
อ๋อ
บอกได้
า
กูซุ่มนี่เหมือนกับ
แค่นี้
Google ดอท คอม ป่ะ
คืออะไรอะ
กูก็กูก็ซุ่มไง
เออ Google ซุ่มกับ Google ดอท คอม ต่างกันป่ะ
เมื่อกี้ก็มันก็จะ
Android ของ iMobile ตระกูล Q ไอ คิว จะมีโอกาสได้อัปเดตถึง ห้าจุดศูนย์ ไหมฮะ
ไม่อัปเดตครับ แก้บั๊กอย่างเดียวสำหรับของ iMobile นะครับ
เขามีจุดยืนครับ
สรุป เอส สี่ ที่ขายในไทยจะรองรับ สี่จี เปล่า
ไม่
ไม่
Samsung Galaxy เอส โฟร์ จะมาเมืองไทยเมื่อไหร่ครับ
สิบ
สาม
ฮะ
สามขายแล้ว
แล้วสิบอะไรอ่ะ
สิบมันเป็น consumer trend
เออสิบไม่ได้ซีวันเว้ย
เออ
ต่อ
แล้วพูดทำไม Note สองกล้องกากอย่างที่เขาบ่นจริงๆหรือเปล่า
เทรนด์ กล้องดีนะ
กล้องดี
ก็โอเคนะโอเคนะ
กล้องดีนะ
โอเค
กล้องดีเลย
ใครบอกมา
เผลอๆดีกว่าเอส
ชอบ
สี่ อีก
เออ
โหดร้าย ทำไม แอล จี Optimus Soul อัปเดตเป็น ไอ ซี เอส ไม่ได้ แล้วทำไม แอล จี Optimus Black อัปเดตได้ทั้งที่สเปคเท่ากัน
Optimus อะไรนะ
โซโซ S O L
So
อ๋อ โอ้ยเก่าเกิน
โซ
โอ้ย
ไม่ไม่แปลกคือ
โซกระหับเลยอะ
เขาจะอัพไม่อัพขึ้นอยู่ทาง แอล จี
มีแอปอะไรที่ถ่ายวิดีโอแบบ slow ได้บ้างหรือเปล่าใช้ เอส สาม ครับ วิดีโอแบบ slow หมายความว่าไง
ไม่มีแหละ
จริงๆ slow เป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์นะเพราะว่า
ถูกครับเรื่องของฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ด้วย
มันต้องเพิ่ม frame rate ให้มากกว่าปกติสองเท่าถึงจะ slow ได้น้อยกว่า
ใช่ ต้อง
สองเท่าดังนั้น
อืม
ถ้าเกิดทำให้ slow มันก็จะทำให้ภาพมันกระตุกกระตุกกระตุก
ครับ
ตอนนี้ถ้าเกิดมีกล้องถ่าย slow ได้ก็จะมีพวกการ์ตูน เอช ที ซี เอช ที ซี วันถ่ายได้ แล้วก็พวก ASUS
ครับ ครับ
โฟน PadFone PadFone ตัวใหม่ครับถ่ายได้แล้ว
Huawei Honor สองใช้งานเป็นไงบ้างครับ
ยังไม่ได้ใช้เลยครับ
เพิ่งเปิดตัว
เพิ่งได้มาลองครับเพิ่งได้มาลองขอรับแป๊บหนึ่ง
ค่ะ นี่ก็คือคำถามทั้งหมดในช่วงของพิรับสื่อสารครับผม และนี่นะคะก็คือรายการของเราในวันนี้นะคะ กับรายการ DroidSans Weekly
รายการอะไร
ที่ฉายปีละครั้งนะ
ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากติดตามพวกเราเนี่ยก็สามารถติดตามได้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Facebook ค่ะ
Twitter
Google Plus
เว็บไซต์
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ Google Plus ไม่เคยอัปเดตด้วยวะ
เอ้ยนานๆทีก็ถือว่ามี
มีมีมีถือว่าเรามี
ถือว่ามี ครับแล้วก็ถ้าเกิด
ยังมีอีก
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
YouTube Channel
เอ อ YouTube YouTube นี่ฮิตมากนะตอนนี้ฮิตมาก
เอ้ย
แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากติดตามเก่งก็มีรายการ ที เทค อยู่ที่ช่องเจ็ดนะฮะติดตาม
อ่ะ
มีรายการ Smart World ช่อง
ได้
สิบเอ็ด นะคะแล้วก็มีรายการ
ครับผมตอนนี้เริ่ม ครับต้องรีบดูก่อนที่เขาจะไล่ออกนะ
คือถ้าเกิดเขาไล่ออกแล้วเนี่ยก็ยังมี YouTube Channel ของเก่งกวิสนะครับ สามารถเข้าไปดูคิโยมิได้นะแต่วันนี้เป็นต้นไปนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผมก็ขอทิ้งท้ายรายการไว้ด้วยคิโยมิของเก่งด้วยก็ขอลาทุกคนด้วยสวัสดีครับ
ลาเลยละกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โหดร้าย
ขี้โยขี้โยขี้โย
เยี่ยมมากเลยครับผม
ยุงกัดใช่ไหม
ตกแปะเลยใช่ไหม
แล้วทำไมแกไม่ยอมปิดวะปกติแกปิดมันปิดไม่ใช่หรอ
ไม่เป็นไรรับไปด้วยรับทั่วไปด้วยครับ
อ่า
อย่างที่ดูเหล็กทำนะ
ฮะ
ไอ้ที่เป็นชุดชุดยกทรงที่เหมือนกับว่าสามารถ for play ได้
ใช่
อันนี้วิชาการวิชาการ
นี่มันเริ่มนอกเรื่องอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันมีแบบเป็นเกงในด้วย
นั่น
นั่นไง
ไม่ต้องเล่นก็ได้
แม่
ก็มีก็มี Google การศึกษาแล้วประกาศเนี้ย
คือว่า
ข่าวเริ่มข่าวแรก
คือข่าวมันต้องเป็นเรื่องข่าวเกี่ยวกับวงการสมาร์ทโฟนและ
อ๋อ
Android ครับ
อ้าว
ก็ใช่นี่
ไม่ได้เกี่ยว
วงการสมาร์ทโฟน
เอ้ย นี่ไงแฟนมันแท้สมาร์ทโฟนวงการป่ะ
ก็ใช่ไง เออวงการ
เออ
เออข่าวแรกก็เรื่องของ Google ไอ โอ
ตกลงใครอ่ะ
ไม่จบนะ
อ่ะให้ฝากให้ฝากรายการ
ได้
ที เทค ด้วยอ่ะ
อ่ะอ่ะ
<laughs> ไม่ต้อง
ให้แค่เลยให้เลยพูด
ไม่เอาไม่เอาในลิ้นพันกันให้ฝากรายการ ที เทค ด้วยอ่ะ
ไม่เอา
ให้ฝากอะไรกับคิโยมิด้วย
ไม่เอา
เอาแน่นอนอันนี้
ไม่ต้องห่วงเอาแน่
ไอ้ ไม่
เอาเลยสามสองหนึ่ง
คือยาไม่เจอเธอยา
พอพอเถอะเถอะเดี๋ยวจะไม่ได้เอาตามมันพอดี
อ่า
เฮ้ยขอขอขอลิงก์ขึ้นมาตรงนี้เลยนะ ให้คนเขากดลิงก์ไปได้อะ
อ๋อโอเคกดปึ้ง
ปึ้งไปเสร็จจะบอกอุ้ย
เฮ้ยไม่เอาอ่ะ
จริง insert เลย
อายอะ
insert เลย
insert เลย
เดี๋ยวอินเสิร์ตให้
insert
อายมากอายมาก
อายมากค่ะ ก็สงสัยว่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเลยแล้วกัน
เดี๋ยวรอดูรอดูรอดู
นะฮะ
손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려두지 않기로. 일 더하기 이는 귀요미, 이 더하기 이는 귀요미, 삼 더하기 삼은 귀요미, 귀 귀요미, 귀 귀요미, 사 더하기 사도 귀요미, 오 더하기 오도 귀요미, 육 더하기 육은 귀요미, 난 귀요미.